ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะไปดูการเปิดตัวคอกควายงามเพื่ออนุรักษ์พันธุ์ควายไทยแท้เลยนะคะแล้วพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเจ้าควายเผือก1ตัวค่ะมูลค่า2 ล้านบาท และนี่แหละค่ะคือโฉมหน้าของแม่นวลจันทร์ควายเผือกไทยแท้อายุ4 ปีที่มีค่าตัวสูงกว่า2 ล้านบาท โดยมีนายพนมมีสิริพันธ์ปศุสัตว์เขต 5เป็นประธานเปิดในพิธีพร้อมกับการเปิดตัวคอกควายงามเพื่ออนุรักษ์สายพันธุ์ควายไทยเป็นแห่งแรกของจังหวัดเชียงใหม่ก็มีกลุ่มอนุรักษ์ควายไทยทั่วประเทศเข้าร่วมพร้อมทั้งนำเอาน้ำเชื้อสำหรับการเพาะขยายพันธุ์จากควายพ่อพันธุ์ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศมาแสดงและจำหน่าย
ตัวสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เล็บหนาเล็บใหญ่ถ้าเป็นควายนะครับ
ให้กับเกษตรกรที่สนใจค่ะ
ถ้าเป็นลักษณะควายดำอย่างตัวนู้น
นายเสกสรรนันตาซึ่งเป็นเจ้าของคอกควายงาม
นะครับเป็นเจ้าโชกุนนะครับเจ้า
สิริกัลยาฟาร์มเปิดเผยว่า
ตาแต้มแก้มจ้ำเป็นควายไทยนะครับเป็นเอกลักษณ์
แม่นวลจันทร์ควายเผือกไทยแท้
หน้าเขา
อายุ4 ปีเขาได้มาจากคอกควายงามชัยชมพูที่จังหวัดจันทบุรีเป็นควายแม่พันธุ์ที่มีลักษณะรูปร่างกำยำสูงใหญ่ขาวผิวพรรณเกลี้ยงเกลาอมชมพูและสง่างาม ตอนนี้แม่นวลจันทร์ตกลูกควายเพศเมียมาแล้ว1ตัวชื่อว่าน้องวันใหม่เป็นควายมีรูปร่างสวยงามตามลักษณะของควายไทยล่าสุดค่ะมีผู้ที่ชื่นชอบน้องวันใหม่แล้วก็ขอซื้อไปเป็นแม่พันธุ์ในฟาร์มแล้วเสนอราคาสูงกว่า2 ล้านบาท ขณะที่ในทางตรงกันข้ามค่ะที่วัดอีแงวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี พระมหาโอรานโอภาโสเจ้าอาวาสออกมาเปิดเผยภายหลังจากที่มีการโพสต์ข้อความลงในโซเชียลมีเดีย ขอร้องให้ชาวบ้านที่เคยยืมเงินพระไปให้รีบนำมาคืนเนื่องจากว่าทางวัดกำลังได้รับความเดือดร้อนจากภาระทั้งค่าน้ำค่าไฟที่ติดค้างเอาไว้เป็นจำนวนเงินกว่า 40,000 บาทแต่ว่ายังไม่มีความคืบหน้า ล่าสุดตัดสินใจประกาศขายควายเผือก1คู่จำนวน2ตัวเป็นเพศผู้และเพศเมีย โดยตัวผู้เนี่ยชื่อว่าถุงเงินตัวเมียชื่อว่าถุงทองในราคา2 ล้านบาทหวังจะนำเงินมาชำระหนี้ค่ะ
วัดก็เป็นติดหนี้ การก่อสร้างอุโบสถอยู่ถึง2
อืม
ล้านบาท
อืม
ก็เลยอยากจะ ได้ขาย ควายเผือกให้ผู้ที่มีจิตรักเมตตาต่อควายเผือก
อืม
ได้นำไปเลี้ยงไว้แต่อย่านำไปฆ่า
อืม
ขอให้ผู้มีจิตศรัทธา ได้นำควายเผือกไปเลี้ยงเพื่อเป็นการสืบทอดพันธุ์ควายเผือกสืบต่อไป
ท่านตั้งราคาไว้ไหมครับว่าอยากจะได้ราคาสักเท่าไหร่อะไรยังไง
จะได้สัก2 ล้านเพื่อที่จะใช้หนี้ใช้สิน
อืม
ในการก่อสร้างอุโบสถ
สำหรับควายเผือกทั้งสองตัวนะคะเป็นควายเผือกลักษณะดี ก่อนหน้าที่ควายเผือกทั้งสองตัวจะมาอยู่ที่วัด เคยมีชาวบ้านทางภาคอีสานซึ่งเป็นเจ้าของเดิมนำไปขายที่โรงเชือดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อหลายเดือนก่อน แล้วก็ขณะนั้นมีคนใจบุญค่ะไปทำการไถ่ชีวิต ซื้อควายเผือกทั้งสองตัวไว้ให้รอดพ้นจากการถูกฆ่า จากนั้นก็นำมาถวายที่วัด ซึ่งที่ผ่านมาทางวัดก็มีการเลี้ยงดูอย่างดี แต่ว่าจากสถานการณ์หนี้สินที่ทางวัดต้องแบกรับภาระเอาไว้ บีบให้ต้องขายค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ